ผมได้ซื้อกีตาร์มาตัวหนึ่งนะครับ สั่งจากเน็ตมา ก็เป็นของมือสองนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้ แต่อุปกรณ์ก็ใช้ไม่ได้หมดละ พวกเนี่ย พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่ก็ใช้งานไม่ได้ละ ตัวนี้ก็สนิมเขรอะหมดละ เนี่ย แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> คอหักด้วย คอหักด้วย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ใช้งานไม่ได้ละ ก็กะว่าจะ modify ดู ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า จะลอง modify ดู แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่